สวัสดีครับไอ้รักเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวล่าสุดเกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับซึ่งก็มีข้อมูลจากประชาชาติธุรกิจนะครับซึ่งพี่น้องก็สามารถที่จะตามเข้าไปอ่านเพิ่มเติมก็เป็นข่าวล่าสุดในตอนนี้นะครับ ซึ่งล่าสุดในตอนนี้ทางบธกส.ยังไม่ได้มีมติเรื่องดังกล่าวนะครับก็เนื่องจากมองว่าวงเงินในการประกันรายได้ข้าวปีนี้ตัวเลขค่อนข้างที่จะสูงมากสูงกว่าปีที่ผ่านมาเกือบ2เท่านะครับซึ่งก็มีผลต่อสัดส่วนหนี้สาธารณะ ที่จะทำให้หนี้เพิ่มขึ้นสูงกว่า 60% ของ GDP ไปมากนะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องรอให้คณะรัฐมนตรีว่าครม.มีการเห็นชอบก่อน ในส่วนของธกส.ก็มีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วนะครับสำหรับการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยวิธีปฏิบัติในการจ่ายเงินในสำหรับโครงการประกันรายได้นี้และก็ขั้นตอนต่างๆไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับเพราะฉะนั้นบอร์ดธกส.จึงมองว่ายังมีเวลาในการหารือหรือว่าการประชุมร่วมกันอีกครั้งหนึ่งส่วนวงเงินที่ต้องใช้ก็ประมาณ 1.5 แสนล้านบาทนั้นจากสถานะการเงินของธกส.ก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของสภาพคล่องต้องรอติดตามแล้วก็ต้องรอดูอีกครั้งว่าคณะรัฐมนตรีวครม.จะมีมติอย่างไรซึ่งคาดว่าทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะมีการนำเสนอคณะรัฐมนตรีภายในเดือนตุลาคมนี้ ในส่วนของโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/2564 นั้นนะครับกรอบวงเงินรวมก็อยู่ที่ 1.52 แสนล้านบาทก็เป็นไปตามที่คณะกรรมการนบข.เห็นชอบไปแล้วซึ่งก็แบ่งออกเป็นโครงการประกันรายได้ชาวนานะครับวงเงินก็อยู่ที่ 89,402 ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ใช้วงเงินเพียง 50,642 ล้านบาท 2 เป็นโครงการช่วยเหลือค่าบริหารจัดการข้าวนะครับซึ่งก็มีการจ่ายให้กับครัวเรือนชาวนาไร่ละ 1,000 บาทก็จำกัดไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนนะครับหรือว่าไม่เกิน 20,000 บาทซึ่งก็วงเงินรวมอยู่ที่ 54,972.72 ล้านบาท 3 ก็เป็นมาตรการคู่ขนานนะครับซึ่งก็มีเป้าหมายในการชะลอการขายข้าว 10.5 ล้านตัน เป็นวงเงินที่รัฐบาลนะครับต้องจ่ายขาดอยู่ที่ 7,765.98 ล้านบาทซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะครับ1เป็นสินเชื่อชะลอการเก็บเกี่ยวข้าวซึ่งมีวงเงินอยู่ที่ 2410.9 ล้านบาทโดยที่เป็นวงเงินที่ทางรัฐบาลต้องจ่ายขาดอยู่ที่ 53.48 ล้านบาท 2 เป็นสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวนะครับซึ่งก็มีวงเงินอยู่ที่ 1.5 หมื่นล้านบาท เป็นงบประมาณที่ทางรัฐบาลจ่ายขาดที่ 562.5 ล้านบาท 3 ก็เป็นการชดเชยดอกเบี้ยวงเงินอยู่ที่ 540 ล้านบาท และก็ 4 เป็นการส่งเสริมและก็การผลักดันการส่งออกนะครับซึ่งก็มีวงเงินอยู่ที่ 810 ล้านบาทก็เป็นข้อมูลล่าสุดในตอนนี้ที่ทางประชาชาติธุรกิจได้มีการแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับทราบกันนะครับสามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางประชาชาติธุรกิจได้นะครับและก็มีข่าวล่าสุดในตอนนี้นะครับทางตัวแทนเกษตรกรทั้ง 18 อำเภอราวอยู่ที่ 50 คนก็นำโดยนายเลอสันบุญเลิศรองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงรายนายสมนึกวิงวอนนะครับสมาชิกสภาเกษตรกรอำเภอเทิงก็พร้อมด้วยบรรดาสมาชิกรวมถึงพี่น้องเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบได้มารวมตัวกันที่สำนักงานสภาเกษตรจังหวัดเชียงรายก็เพื่อหารือหาทางออกร่วมกันหลังฤดูกาลเพาะปลูก 2563/2564 พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้มีการประสบปัญหาในเรื่องของการขาดทุนจากราคาขายข้าวนะครับที่มีราคาที่ตกต่ำและผู้ที่เข้าร่วมประชุมได้มีการประชุมหารือกัน และได้ตกลงนะครับที่จะทำข้อตกลงเรียกร้องเพื่อจะยื่นผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเพื่อส่งผ่านปัญหาข้อเรียกร้องดังกล่าวนี้ไปยังทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรซึ่งก็มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของราคาสินค้าการเกษตรเพื่อให้นำเสนอปัญหาดังกล่าวให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาช่วยเหลือนะครับทางด้านนายสมนึกวิงวอนกำนันตำบลหนองแรดอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับก็มีการเปิดเผยกับทางพืชเศรษฐกิจไทยว่า เขตพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับนิยมปลูกข้าวเหนียวนะครับโดยเฉพาะพันธุ์กข10สันปะตอง CP 888ซึ่งก็พบว่าเมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยวราคากลับตกต่ำเสียยิ่งกว่าปีที่แล้วนะครับโดยปีที่แล้วอยู่ที่ราคา 6,000 บาทถึง 6,500 บาทต่อตันนะครับว่าเลวร้ายแล้วแต่มาพบปีนี้ราคาเลวร้ายเสียยิ่งกว่านะครับโดยราคาช่วงเริ่มฤดูการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ราคา 5,500 บาทถึง 5,800 บาทต่อตันซึ่งราคากิโลกรัมละ 5 บาท ซึ่งตนเคยเห็นพ่อแม่ขายเมื่อ 20 ปีถึง 30 ปีที่แล้วขณะนั้นนะครับก๋วยเตี๋ยวชามละ 5 บาทอยู่เลยนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก๋วยเตี๋ยวชามละ 30 บาทราคาข้าวกลับดำดิ่งมาอยู่ที่ 5 บาทนะครับซึ่งตนต้องการให้เร่งรัดเกี่ยวกับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวอย่างเร่งด่วนเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเพราะว่าปีนี้นอกจากข้าวจะถูกกว่าปีที่แล้ว ปัจจัยในการผลิตข้าวทั้งน้ำมันปุ๋ยได้มีการปรับตัวสูงกว่าเกือบเท่าตัวทั้งนั้นนะครับอีกทั้งให้มีการปรับอัตราการชดเชยต่อไร่ให้สมจริง อย่างเช่นข้าวเหนียวนะครับปกติลูกบ้านตนทำได้1ตันต่อไร่ก็เป็นการเกี่ยวสดนะครับแต่พอประกันรายได้ความชื้น 15% ได้แค่ไร่ละ 0.39 ตันต่อไร่นะครับ น้ำหนักมันหายขนาดนั้นเลยหรือที่ผ่านมารัฐมีโครงการในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตมากมาย มันไม่ได้ช่วยให้ผลผลิตมากขึ้นเลยหรือ ซึ่งเป็นคำกล่าวของกำนันสมนึกนะครับ ซึ่งพี่น้องชาวนาก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ทาง Facebook พืชเศรษฐกิจไทยนะครับ นี่ก็เป็นความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องชาวนาในขณะนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวล่าสุดที่นำมาแจ้งมาบอกมากล่าวให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ของเราได้รับทราบกัน ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ